Movefast พามู อี พี นี้เราอยู่กันที่วัดไผ่เหลืองสัจธรรมราม จังหวัดนนทบุรี หนึ่งในวัดที่มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้บูชา ท่านพญายมราช หรือที่เรารู้จักกันในนามท่านยม ซึ่งด้วยบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จึงทำให้นิยมมาขอพรกันไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ โชคลาภ หรือการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เดิมทีเดียว วัดนี้มีชื่อว่าวัดไผ่เหลืองล้าง สร้างเมื่อปลายอยุธยา อยู่ต่อมาก็จนกระถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ หลวงพ่อสิงห์ ท่านมีมิตร เห็นว่ามีตรงนี้เนี่ย แต่ว่ามีเจ้าที่เจ้าทางห่มสีขาว ไปตอนนั้นท่านอยู่วัดบางม่วง ว่าสิงห์ไปดูซิว่าตรงนี้มีวัดไผ่เหลือง มีวัดล้างอยู่เดินนี้ก็ท่านเลยพายเรือมาดู พายเรือ เล็กๆกันนะ ก็เลยปรากฏมีอยู่ลูกนิมิต ที่พอเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นวัด เพราะว่าการเวลามันทับถมหมดเลย มีแต่ซากปรักหักพังอิฐแล้วก็ทับถม อ่ะลูกนิมิต ก่อนนั้นก็มีชาวบ้านเขามาขูดขอหวย ขอหวยอยู่ พระยายมราชที่วัดไผ่เหลืองซอยกันตนาของเรานี้ ท่านมีชื่อว่ามีนามว่าพระศรีสิทธิชัยเพชร เหตุผลที่ชื่อนี้บวกกับสองชื่อ ก็คือท่านเจ้าวาดท่านชื่อพระครูสมุสิทธิโชค บวกกับลูกชายหลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสชื่อเพชร ก็เลยตั้งชื่อว่าพระศรีสิทธิชัยเพชร หลังจากที่ได้นำองค์หลวงปู่พระศรีสิทธิชัยเพชรมาประดิษฐานที่วัดไผ่เหลืองแล้ว ก็มีคาถา ในการบนปโตเมตังปรชีวนังสุกโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุกโตจุติ ทีนี้เมื่อได้สมปรารถนาแล้ว ก็นำไข่มงคลอย่างละสิบเอ็ดฟองมาแก้บนถวายเริ่มแรกมีแค่นี้ต่อมาต่อไปก็มีคนมีโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือโรคมะเร็งและเบาหวาน เขาก็เลยพูดว่าถ้าหายจากโรคร้าย หรือไม่หายอย่างน้อยก็ให้มีหมอดีๆหมอมือดีมียาดี ให้ยืดอายุออกไปจะเอาหนังมาฉายแก้บนถวายสองเรื่อง หนังเกี่ยวกับรักชาติรักแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินเป็นต้น
ส่วนมากจะมาขอเรื่องเจ็บป่วย เคสแบบอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ผ่าตัด บางคนก็มาขอเรื่องขายที่ดิน ขายที่ดินก็เยอะ ซึ่งแบบ ขายไม่ได้สักที จนมาขอท่าน ก็ขายได้ ได้เป็นแบบหลายล้าน อ่า พอขายได้เวลาได้เงินเยอะ คนก็จะมาถวายฉายหนัง อ่า ขอเรื่องเจ็บป่วย ขอเรื่องการงาน บางคนมาขอเรื่องโชคลาภ เรื่องการงาน เรื่องไม่จะว่าจะเป็นการเรื่องขายของ ก็มาขอ ก็ได้ ขอให้ได้ยอดเท่านี้ ขอให้ได้แบบ มีงานเข้า ได้งานที่แบบ บางคนก็มาขอเรื่องงานนะ ก็ได้ ก็สมหวัง ก็มา ก็เขาก็ทยอยมาแก้บนกันตลอด มาทุกวัน มีเห็นทุกวัน มาขอพรก็จะจุดธูปสิบเอ็ดดอก มาขอพรก่อนครั้งแรก แล้วก็ว่าคาถาตามที่ป้ายด้านหน้า แล้วพอสมหวังค่อยนำของมาแก้บน เวลาเอาของมาถวายก็จุดธูปสิบเอ็ดดอกบอกท่านว่าเรา เราขอพรไปแล้วสมหวังแล้ว นำของมาถวายตามที่ได้ลั่นสัจจะวาจากับท่านไว้นะคะ ก็จะเป็นไข่ห้าอย่าง ก็จะมีอย่างละสิบเอ็ดใบ ก็จะมีไข่ต้ม ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่หวาน ไข่หวานแบบบัวลอย อ่า แล้วก็ไข่นกกระทาต้ม อย่างละสิบเอ็ดใบ มาถวายท่าน สำเร็จแล้วนะถึงมาถวาย อ่า บางท่านก็ฉายหนัง ฉายหนังกลางแปลง เก้าคืนมั่ง ห้าคืนมั่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง บ้างแล้วแต่ แล้วก็จะมีบางท่านมีปัจจัยน้อย ก็จะเป็นแตงโม บางท่านก็ถวาย ดอกกุหลาบเป็นพันดอกเลยนะ ไข่เป็นร้อยแผง เป็นพันฟองก็มี หลายรายอยู่ หลายรายอยู่ อ่า เข้าไปดูในเพจได้ก็จะมีลงไว้ อ่า ใช่ค่ะ ด้วยจังหวะที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่แก้ว ต้องผ่าตัด ผ่าตัดเป็นเนื้องอกที่มดลูก ใหญ่มาก ก็ไปเข้าห้องผ่าตัด แล้วด้วยความที่ว่าได้ยินมาว่าการที่เราจะต้องบล็อกหลังอ่ะ เขาบอกว่ามันจะเจ็บ อ่ะ พี่ก็เลยแบบ เอ๊ะ ยังไงดี เจ็บเหรอ เรา เราก็มีความแบบกลัวเล็กๆ เราก็เลยอธิษฐานจิตขอพร จากท่านท้าวพญายมราชว่า เอ่อ ขออย่าให้ ลูกเจ็บเลยในการบล็อกหลัง ไม่มีความเจ็บเลย ซึ่งแบบหมองงมาก หมอ หมอกำลังจะบอกจัดท่านะคะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนอนตะแคงนะ เดี๋ยวคุณหมอจะแบบฉีดยาบล็อกหลัง ซึ่งแบบเราก็ เออ เออ แปลกนะ อุ๊ย ทำไมไม่เจ็บแบบ ก็เลยแต่เขาบอก อ้าว ฉีด ฉีดแล้วนะคะ บอก อ้าว เราก็บอก อ้าว ฉีดแล้วเหรอ เราไม่รู้เรื่องเลย อืม ก็เลย ก็เลยนับถือท่านตั้งแต่นั้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีคนมาไหว้อยู่ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องของลูกชายล่าสุด ซึ่งติดโควิด ติดโควิด ซึ่งขั้นแบบเหมือนจะน็อก เจ็บคอมาก เหมือนจะช็อก เหมือนจะ เหมือนจะน็อก แล้วถึงขั้นพิมพ์ไลน์มาบอกแม่ว่า เอ่อ แม่ อื้อฮือ พูดแล้วจะร้องไห้ <chuckles> แม่ มิกรักแม่นะ มิกกลัวไม่ได้บอกแม่ ซึ่งแบบกำลังขับรถอยู่ แล้วแบบน้ำตาร่วง อืม ก็เลยแบบอธิษฐานจิตขอท่านว่า เออ ให้ลูก ให้ลูกแบบหายไว ซึ่งวันรุ่งขึ้นก็ดีขึ้น คอแบบ คอที่เจ็บๆแบบพูดไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะแบบหายดีขึ้น พอวันที่สองก็แบบเสียงพูดได้ปกติ ซึ่งแบบ อืม เราก็อธิษฐานจิตว่า เออ เราแบบ ท่านเจ้าวาดแนะนำว่า อ่า ให้ถวายเป็นแตงโม อ่า พี่ก็ได้แก้บนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแบบเขาก็แบบ เออ มิกก็แปลกใจเหมือนกันว่า เออ มิกก็หายไวนะ อะไรเงี้ย อืม
จุดเริ่มต้นคือฝันเห็นท่าน แต่ไม่เคยเห็นท่านเลยก็คือฝันเห็นท่านลงมาคุยด้วยและช่วงนั้นก็มีความทุกข์อยู่พอดี ก็เลยเล่าเรื่องความทุกข์ให้ท่านฟัง ท่านก็เลยให้ลูกศิษย์มาบอกว่าให้ทำผมสีดำสี่สิบวันแล้วดวงจะดี แล้วก็มาบนบานท่านขอว่าขอให้ทำธุรกิจเจริญ แล้วก็ให้ขายที่ขายทางได้ ให้ได้เงินได้อะไร ก็สำเร็จก็เลยได้มาไหว้ท่านวันนี้ค่ะ มาประจำค่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ มาทำบุญที่นี่ประจำเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สิงห์ค่ะ กับพี่สาวเจนุชค่ะ แล้วก็มีวัดมีงานอะไรก็จะมาตลอด มาเลี้ยงโรงทาน พาลูกน้องมาทำความสะอาดวัด เอ่อ มาทำความสะอาด เที่ยวก่อนก็พาลูกน้องมาล้างโบสถ์ ก็กลับไปก็มีโชค มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สำเร็จก็ขอท่าน ท่านก็ให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่จะขอว่าให้ขายที่ได้ ขายบ้านได้ ก็ ก็ขายได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็ขายได้ ขายได้ภายในเดือนนี้เลย ขายที่ด้วย ขายบ้านด้วยได้ ภายในเดือนนี้เลยค่ะ นี่ก็จะไปโอนอีกสองสามวันจะไปโอนแล้วค่ะ ก็เลยมาไหว้ก่อนค่ะเราเรามีความทุกข์อะไรเงี้ย มาขอกับหลวงปู่สิงห์อ่ะ ท้าวพยมราชเนี่ยได้ค่ะ เพราะว่าจะเชื่อซะว่าส่วนตัวนะคะ เพราะว่านี่คือเอ่ยปากเวลาเรามีความทุกข์เรามาไหว้ท่านเราจะสำเร็จค่ะ
คุณเป็นคนดี คุณมีสัจจะ คุณมีความศรัทธา ต้องศรัทธาอันนี้หลักๆเลย แล้วท่านจะเมตตาขออะไรได้แน่นอนค่ะ
และสำหรับใครที่ศรัทธาสามารถบูชาองค์มหาจตุภพยมบาลมหาราช หน้าตักกว้างขนาด สาม นิ้ว มีด้วยกันสองสี องค์สีเม็ดมะขาม และองค์สีดำทอง เสริมสิริมงคล เพิ่มโชคลาภ เรียกเงิน เรียกทอง คุ้มครองดวง แคล้วคลาด ปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี เหมาะสำหรับบูชาในพื้นที่เล็กๆ หรือติดตั้งหน้ารถยนต์และโต๊ะทำงาน เหรียญท่านยม ปางปราบมารสถานโลกัน มีด้วยกันสองแบบ เนื้อสีทอง และเนื้อสีลงยาทาดำ ด้านหน้าเป็นท่านยม ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ ช่วยปกป้องคุ้มครอง แคล้วคลาด เสริมดวง ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และสิ่งไม่ดีทุกรูปแบบ เหมาะสำหรับบูชาตั้งไว้หน้าโต๊ะทำงาน หัวเตียง หรือพกติดตัว แผ่นทองยมราชประทานทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทอง เสริมโชคลาภ เพียงพกติดตัว ใส่กระเป๋าสตางค์ หรือหลังเคสโทรศัพท์ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล ทุกชิ้นผ่านพิธีการปลุกเสกโดยหมอปลายพรายกระซิบ โอกาสพิเศษมาถึงแล้ว ใครกำลังหาวัตถุมงคลไว้เสริมดวง หรือเป็นที่พึ่งทางใจ ควรต้องมีไว้บูชา การันตีของแท้ต้องบูชากับ บริษัท Movefast จำกัดมหาชนเท่านั้น สินค้าทุกชิ้นมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย